นั่นเห็นบ่ หันหน้าหนี
เซ็นได้บ่ตา
คำนี้ไหม
เซ็นได้บ่ตา เซ็นได้บ่ ให้ออกจั่งมาจ่าย
บ่ ด่าขายเมื่อยก็ได้ เซ็นเลย มันไม่รู้มันอร่อย
อีหล่ามาเที่ยว โอ้ อากาศดีแต่ละเนาะ ไคแต่ฝนบ่ตกนี่
ไม่ตื่น
เพราะว่าทางมันไม่น่าจะเลี้ยวอ่ะ เต้นึกว่า เฮ้ย เข้ามาทำอะไร เข้ามาปล่อยปลาหรือเปล่า ทางมันไม่เหมือนอยู่ในนี้เลย
เขาเอิ้นตลาดหยัง
ไหนครับ
ตลาดหยังพ่อ
นี่ถนนคนเดิน
ถนนคนเดิน เป็นตลาดนัดบ่ อ๋อ เป็น
ถนนคนเดินตอนเย็น
เออ มีอาหาร มีหยังให้คนกินติ
เนี่ยเขา
โอ้
วิวดีเนาะ ยำ บ่มีเงินเฮาก็บ่ได้กินหรอก บ่มีวิวคือเพิ่น
เฮือนฮัก เฮือนฮักนี่สิเป็นร้านอาหารเนาะ
เฮือนฮก
เฮือนฮก อุ้ย โอ้ ร้านเจ้าสัว เฮือนฮก
แม่นัด ถ้าก่อนนี้ถ้ามา น้ำเยอะ น้ำเยอะ เล่นน้ำไหม
อิหยังแม่ น้องพลอย น้องพลอยมาอะไรคะ น้องพลอยกินนมยาย เออ ไหน ไหน ไหนตา
ชี้เลย
ตามาดูสิ
นี่
น้องพลอย น้องพลอยจะดูแล้วนะ ไม่ ไม่ ยังไม่เอาหรอก ต้องดูเยอะๆ ก่อน ไม่ใช่ว่าจะไปจับเลย ดูให้ยายก่อน ชี้ตัวไหนอ่ะ ไหน
การ์ตูน ไหนให้ตาดูหน่อย
เออ เอาโน่นน่ะมาใกล้ๆ ตา
สัก 30 ล้านแน่ มีไหม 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 มีไหม
ดึงเลยจ้ะ
ให้ตาเร็ว
หยิบเลยจ้ะ หยิบเลย หยิบเลย คนเก่ง
หยิบให้ย่าหน่อย หยิบให้ย่า
รวยแล้ว รวยทำไมตังค์เยอะ
หยิบให้ย่าหน่อยเร็ว เอาตัวไหน หยิบให้ย่าหน่อย หยิบใบเดียว
เอาหยิบให้ย่าเนี่ย จานพลอย หยิบให้ย่าใบหนึ่ง
ตัวไหน
เลยจ้ะ
เพิ่นถึงแต่ใบนั่นเนาะ
ไหน ไหน เอาใบไหนบอก เอาตัวไหน เอาตัวไหนบอกย่าน
เออ เอาย่าหยังย่า เอาย่า ย่า เอาหยังย่า เอาตัวไหนชี้กันน่ะ ชี้ก่อน ชี้ก่อน ชี้บอกย่าก่อน เอาให้ได้เด้อ เอาให้ได้ เออ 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 เอาหยิบให้ย่าตัวหนึ่ง เอาให้ถูกๆ เด้อ ขอให้ย่าดึงแรงๆ ดึงแรงๆ ดึงพรวดเลย เอาดึง ได้ไหมย่า เออ นั่น นั่น นั่น
ถืกบ่ล่ะ ถืกบ่ได้ถือหรอก
ถืกบ่ เอาให้ย่าหนึ่งตัว สามใบเลยเหรอ เท่าไหร่อ่ะ 400
ชุด 18 ล้าน
18 ล้านเลยบอกคะ ไหนตัวอะไรล่ะลูก ไหน ไหน ไหน
เท่ากันละกับไปเชียงใหม่สามใบ 400
โอ้ 998178 อุ้ยแม่ เลขรถเรานี่ รถคันเมื่อกี้นี่
781
เอาคลิปออก
เดี๋ยวลูก เดี๋ยว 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 แป๊บนึงลูก เก็บ อ้าว เอาไป หยิบเอาลูก เออ